แล้วเราก็เจอ Moren carry ที่ถูกปรับใหม่นะครับ มันจะเป็นยังไงนะ Moren มีหมอกพรางตัวนะ มันจะขนาดไหนกันเชียววะ เฮ้ย Moren first blood เฮ้ย Moren triple kill เฮ้ยตัวมันโหดปะวะทุกคนไหนปรับใหม่ได้ข่าวว่าโหดมาวัดดีหนึ่งหนึ่งดีอะหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งนะ มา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 เฮ้ยล่องหนได้ด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายตัวได้เฮ้ยก็บินได้อะเฮ้ยบินได้อะ โอ้ย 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 ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE แอด Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้น พอมีแอดมินดูแลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผม ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ มาครับ แล้วเราก็เจอ Moren carry ที่ถูกปรับใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่เลยนะครับทุกคน เพราะว่าเอ่อ rework skill ใหม่เลยก็มันไม่ใช่ลุง Moren คนเดิมแล้วนะครับ ไม่ใช่ carry tank แล้วนะ มาดูกันนะครับว่าฉลามเจอ Moren เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ Moren มีหมอกพรางตัวนะ มันจะขนาดไหนกันเชียววะ กูกลัว เฮ้ย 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 ดีๆเด้อ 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 โอ้แม่งเลือน เฮ้ย Moren first blood มันตบคาเฟนี่ได้ด้วยเหรอวะเอาดีนะ ใช่ปะเนี่ย คาเฟนี่แผ่นนี้โกงมากนะ ค้างฉลาม อะไรวะ เฮ้ย มันเกรียนกู มันเกรียน stream กู ขาหงอ ขาหงอ โดนดี solo queue เฮ้ย ชิบหายละ อาจจะยัง มัน ulti ยังวะ เอ๊ะกดละ อุ้ยมาจ้าตัวเลื้อนผมไม่ชอบเลย อุ้ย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 กลัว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  จอจอแม่ค้าครับมาจ้าครับ อย่าเกรียนครับ สตรีมเมอร์ใจเสียหมด stream มาจอค้างเนี่ย เฮ้ยแม่งแย่ง buff ฟ้าเขาได้ด้วยวะ ไอ้หนุ่มนี่แม่งของจริง ถอยได้ไหม mana หมดนะเว้ย กู mana หมด เอ้ย กูมี mana ละ เฮ้ย คนดูดูดิ ยูเอฟ buff มา มันห้าวจัดเลย เฮ้ย ชิบหายกูตาย เฮ้ย Moren มา Moren มา สอยเลย จังหวะนี้ต้องสอย โดนดี โดนชิม แอดเจ็บอันนะ อะไรอะไร อ้าวเฮ้ยชิบหาย สวยเพื่อนอันนี้ผมโยนเองนะไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นดูอยู่ดีดูอยู่ดีดูอยู่ดีดูอยู่ โอ้ เกือบขิดตัวเวทมันเยอะมากเลยอะ ผิดคลิปปะเนี่ยยังไม่เจอ Moren เลย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ไป อุ้ย ตัวเปรียบ <laughs> ไหนปรับใหม่ได้ข่าวว่าหวนมาวัดดีหนึ่งหนึ่งดีอะหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งนะ มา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 เอ้ยล่องหนได้ด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายตัวได้เฮ้ยก็บินได้อ่ะเฮ้ยบินได้อ่ะโอ้โห มันมองไม่เห็นนะอ้าวเอ้ย มึงอย่างเงี้ย คีร่ามันส่วนตัวอะไรกับผมปะวะคนดูเห็นมันเอาแต่ผมนะผมว่าคีร่ามันส่วนตัวกับผมแล้วล่ะ โอ้โหเฮ้ยมันหนีฉลามง่ายอยู่นั่นน่ะ หล่อจังมีแฟนยังอุ้ยมาเอาเลยเหรอเขินนะเนี่ย ก็พูดกันตรงพูด เออ มันโดนชัดดาวน์ซากที
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
สวัสดีลุง อ้าว เรียบร้อย ลุงบิน แล้วก็ตุยกลางอากาศ แบบนี้รอดยากฮะ แบบนี้ก็รอดยากเหมือนกันฮะ ไอ้นี่ดู stream ใช่ไหมฮะเฮ้ยจะตาย ไป go เฮ้ย กูกลัวกูกลัว อยากใส่ก็ใส่ แค่นั้นแหละ กูชิ่งอะไรวะ <laughs> กูชิ่งอะไรเนี่ย ขั้นแรกต้องเลี้ยงสาม stack ก่อน Moren อาจจะรับเลนล่างนะครับอ่า เช็คอยู่มาเนี่ยเมียจ๋า อ้าว <laughs> ดับเลยเหรอ อืมหลบก่อน Moren อาจจะยังเล่นไม่เป็นนะทุกคน ชิบหายละ ชิบหายแล้วโยนเกม เอาแล้วผมโดน Moren shutdown ด้วย โอ้โถถัง เฮ้ย สวยเพื่อน เฮ้ย Moren triple kill เฮ้ย ตัวมันโหดปะวะทุกคน เชี่ยผมว่าตัวมันใช้ได้นะเนี่ย มันง่ายเกินเดี๋ยวมัน โอ้โหลุงไม่ลุงไก่จังอะ ลุงลุงลุงอะไรลุงเฮ้ยอยากได้บูอะดิขอได้ปะ ขอบูขอบู ไอ้กู มาช่วยได้แค่นี้แล้วป่ะเพื่อน บูก็ไม่ได้จริงหาเล่นดีๆดีกว่าอยากได้บ้านแหลกสามทางอ่ะไม่เห็นคีล่าเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
บ้านโดนตุ๋ยง่ายไปเปล่า ตียังวะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอเคน่าจะอันตีไปแล้วล่ะ ดีดีตามมาหน่อยดิ ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย นี่ไงครับ Mission Impossible อ่ะเคยดูปะ อ้าว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว
เฮ้ยอย่าตายนะเว้ย
Your tower has been destroyed.
ชิบหายละ
You have defeated an enemy.
โอ้ย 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 โอ้ยโดนดึง โอ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดึง เออ กูโดนดูดแต่ก็สวน Moren ได้อยู่นะเมื่อกี้ ulti มันน่ากลัวอยู่นะ ulti มันล็อกล็อกเป้าอ่ะ ชิบหายแล้วทุกคน เราจะแพ้ว่ะแต่แบบมันไม่ได้แพ้เพราะ Moren เว้ยมันแพ้เพราะว่าตี้โนเล่นดี มันจะแรงคอนแล้วด้วยแหละมันมันก็ห้องร้อยดาวอ่ะผมว่า ก็เล่นกันเก่งอยู่ นี่ไง จบจบ อืม ดูยังอ่ะ
An ally has been defeated.
อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
แบบนี้รอดยากฮะ คีบเข้า แต่ตีบ้านไม่ได้ ดึงมาก็ได้นะเว้ย
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ทีระวัง Dark Slayer ให้ที
อุ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มามามาตีได้ตีได้ตีได้
โจมตี Dark Slayer
อ่านไปนี่ ช้าไปใช่ปะ เออมันช้าไปเว้ยโดนร้านโดนร้านง่ายอยู่
An ally has been defeated.
อ้าว มันก็ต้องมีคน ตายสักคน
An ally has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน
ขอโทษด้วย Your tower has been ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดูไงอะ
รวมตัว รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที
สวย ตัวแบ่งมันตายละ ไหวไหวไหว เออหือไม่ไหวติดเล่นไงติดปั๊มโมเลนเกินจะแพ้แล้วดอนเอรันดอร์แก้เล่นยากครับพี่ก็แบนสิครับน้องมัน ไม่อยากเจอก็แบนนะ
ถอย Your tower has been destroyed.
ไม่รีป้อมเหรอเพื่อน อืม
Enemy ultimate.
สวยเพื่อนป้อมเลือดเต็มเลยวะ ว่าจัด
Shut down.
ไหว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 ระดับคาเฟ่ระดับคาเฟ่ปับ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 เอ้ยดูข้างบนดูข้างบนเรียบร้อยไอ้ลุงมวลเรนโดนไบรอน solo queue จังหวะนี้แก๊กเหมือนจะดูดมาจะดูดสวนก็ไม่ไหวครับผมตรงนี้ไบรอนหนึ่งกับคีล่ามายังไงครับคีล่า damage ไม่พอครับผมไบรอนค่อนข้างอึดถึกทนนานครับผมไบรอนวิ่งไล่คีล่าครับผมวิ่งหนีหางจุสตูด โอเคครับไป จังหวะนี้ไม่น่ารอดแล้วครับ solo queue ไปครับมีเกาะเกิดครับผม โอ้โห โอ้โหสวนได้นะไอ้หนุ่มกด ulti ทันไหม ไม่ทัน โมเลนเก่งไหม อืม ผมว่าถ้าคนเล่นเก่งมันก็เก่งนะ ถ้าคนเล่นเก่งอะแต่ว่าหลักๆอะผมยัง no comment เว้ยเพราะว่า แบบผมยังไม่รู้สเกลมันขนาดนั้นว่าแบบมันเด่นตรงไหนด้วยตรงไหน late เก่งขนาดไหน Impact มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมันเพิ่งปรับมาวันแรกด้วยแหละก็ยังไม่เคยเล่นด้วยผมอะ ตัดมาจ้าก่อน ไป คีร่ามันดักขาปิด แต่ว่าคีร่าต้องอ้อมเอ้ยขอขอเลื่อนหน่อยนะ โอ้มาจ้ามันแรงจังวะ ดีอยากได้เลือดวะ ไม่ตีได้ได้นะเว้ย คนเราเยอะกว่า ชิวเลยข้างบนเยอะ ได้ดักละ เกมนี้เกมนี้ชน Moren ไม่ได้ตึง Moren นะมันตึง ตึงเพราะเราโยนกัน อืมไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง อุ้ย เพื่อนแย่ง เพื่อนแย่งบูคุณน้อยวะ แจ็คดูแล้วแจ็คดูแล้วแจ็คดูแล้ว เฮ้ย Moren บินได้อ่ะทุกคน Moren บินได้หรอ อุ้ยเชี่ยโคตรแรง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตีบ้านแล้วกันนะ โอเคสวยเพื่อน เฮียครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมชนกับ Moren carry ที่ปรับมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ ถามว่าตัวมันเก่งไหมผมยัง no comment นะครับแต่ว่ามันโดนผมตบไปหลายตัวอยู่เพราะงั้นก็ถ้าแบบเล่นเชิงดีๆผมว่ามันอาจจะตบฉลามได้อยู่นะ เพราะว่ามันหนีค่อนข้างเก่งครับแบบมันมีหายตัว อาจจะจับทางยากนะครับว่ามันจะแบบล่องหนแล้วมันจะโดดไปทางไหนอะไรเงี้ยซึ่ง damage มันแรงมากแล้วก็ ulti มันก็คงจะล็อกเป้าด้วยซึ่งกูโดนแล้วโคตรทุเรศไอ้ สยองส่วนอีกตัวหนึ่งที่ปรับมาก็ ยู เอ ครับแรงนะครับแรงอยู่แล้วก็ปรับมาให้แรงกว่าเดิมก็ไม่เข้าใจมึงจะ buff ทำเบื้อกอะไรแต่มันน่าจะ buff ขาย skin นั่นแหละ เกมนี้ตายเยอะหน่อยนะครับติดโยน I'm so sorry นะครับคนดู